โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Space Gamer วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead Trigger Dead Trigger นะครับ <laughs> ก็อาจจะได้ยินเสียง รบกวนบ้างนะฮะไม่รบกวนบ้าง รบกวนเยอะเลยแหละเห็นไหม เสียงอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่อาจอะกระตุกเลยล่ะ กระตุกแบบมาก กระตุกมากเลยนะครับ ไม่ได้กระตุกธรรมดาด้วยนะ เสียงกับภาพไม่ตรงกันด้วย ก็แปลก โอเคครับ เราไปเริ่มกัน โอเคครับ ด่านยากไปด้วย จะรอดไหมเนี่ย Dead Trigger Dead Trigger โอเคครับ ก็นะ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ยเฮ้ย มามึงมาดิ มาดิ มาดิ โอ้ยเหี้ยไม่ระเบิดว่ะ เอ้ยเอ้ยตายเลย สัตว์เอ้ย โอ้ยมาถึงยังไม่เท่าไหร่เลยครับ เดทไปแล้วครับ อยู่ได้ คลิปนี้สั้นมากนะฮะ ภาพกับเสียงไม่ตรงกันด้วย แต่ก็สั้นมาก ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ปัญหานี้ผมเจอบ่อยมาก โอเคครับ ก็ผมเล่นจบด่านนี้ หรืออาจจะไม่จบ ก็ เป็นแค่ อาจจะเป็นแค่คลิปเดียวนะครับ แล้วกล่องอยู่ไหนวะ ระเบิดไปดิ อุ้ยเหี้ยทำไมระเบิดนี้มันระเบิดช้าจังวะ ว้าว เยอะไปไหม กูจะไปเอายังไงวะเนี่ย โอเคลูกซองเลยแล้วกันเรา บุ้ง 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 ไอสัตว์เอ้ยเปลืองไหมเอา ระเบิดไปเลยแล้วกัน ปาไปดิ เอ้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ย เอ้ย แม่งกดไม่เคยโดนปุ่มเลย ไอ้สัตว์ อุ้ยเหี้ยทำไมเฮ้ยด่านนี้เยอะว่ะ เฮ้ยซอมบี้เยอะจริงๆพูดเลย พูดเลย อ้าวแบตเตอรี่ต่ำ เวรกรรม โอเคแม่งเวรกรรมจริง เฮ้ยเฮ้ย มาทำไม เอ้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ย จะได้สักกล่องไหมเนี่ยตั้ง5 กล่องเลยนะมึง อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอุ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ย แม่งไม่ตายว่ะ โอ้โห ใจหายเลยเนี่ย โอ้ยแม่งวิ่งแม่งวิ่ง อุ้ยเหี้ยตายยากว่ะ เอ้ยมึงก็ยิงไปดีก็ยิงไปอ่ะ อย่ามาหาผม อุ้ยเหี้ยยังไม่ตาย โอ้ยกูว่าแล้วเอ้ย ยิงแม่งแหลกเลย โอ้ยสัตว์เอ้ยเยอะจังเลยมึง เอาเอ้ย น่ะกูกดระเบิดแล้วไปเอ้ย กดระเบิดก็ไม่ไปให้กูด้วยนะ เฮ้ยสัตว์สัตว์สัตว์ยา โอ้ยเนาะ เยอะอ่ะกดระเบิด แงะเทียงแงะมา โอ้ยเวนกดระเบิดจนหมดแล้วเนี่ย จะเอาไงดีวะเนี่ย เปิดจนหมดแล้วด้วย เอ้ยอย่า ต่อไปไม่โกงนะอย่าแฮกอย่าแฮกตังไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ตายยัง ว้าวเยอะไป เยอะไป อ๋อผมรู้แล้วทำไงถึงจะได้กระสุน โอ้ยเยอะไป กูรับไม่ไหว ปุ้ง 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 ไอ้เหี้ย อุ้ยสัตว์วิ่งมาตกใจเลย มา Headshot double kill ไม่ใช่ PB เฮ้ยอุ้ย เอ้ย โดนจนได้ วันนี้เราไม่ได้มาเก็บกล่องกันนะฮะเรามา รบกับซอมบี้นะฮะ ฆ่าซอมบี้ซื่อๆ ยิงแม่ง เมื่อกี้ตัดตอนนะฮะตัดตอน ยิงแม่ง รถแหลกแจกแถม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อแม่แถมลูกไม่ใช่ โอ้โหกระสุนเต็มเลยกูจะไปเอายังไงดีวะเนี่ย อุ้ยเยี่ยแม่งวิ่งหากูเลย เอาแล้วไง คือวันนี้คงไม่ต้องมาเก็บกล่องกันแล้วนะ
Oh, that was close.
ยิงซอมบี้เฉยๆเนี่ย มึงยิงทั้งวันก็ไม่ชนะหรอก
Yeah, they never learn.
มันเดินไปไหนของมันวะกูยิงอยู่นี่ อุ้ย สัตว์ตกใจ ภาพกับเสียงไม่ตรงกันก็อย่าว่ากันนะฮะ คือคนดูอาจจะแบบโอ้คลิปมึงนานๆทีมาเสือกเสียงกับภาพไม่ตรงกันอีก แล้วใครเขาจะมาดูวะ เฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตายแล้วไหมล่ะ เฮ้ยแต่ผมชอบลูกซองนะแม่ง เถื่อนดีว่ะ ยิงโหดอะ
For the count.
เอาง่าย โบ
Is that all you got?
โอเคคือผมสรุปนะฮะคลิปนี้ไม่ได้มาทำ quest นะฮะ มาซ้อมยิงซอมบี้นะฮะ โอเคครับ
Oh, that was close.
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ